สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สามร้อยสี่สิบสี่แล้วครับผมมีพระบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมพร้อมจัดส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับสององค์ก็ลดเหลือสองร้อยบาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็น พี โอ พี ซี โอ อาร์ เอ็น สองห้าสามสามนะพี่นะหรือว่าแจ๊ดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้งสองช่องทางเลยอ่าวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นหลวงปู่ทวดรายการที่หนึ่งเลยนะครับผมนี่ นี่นะครับองค์นี้รายการที่หนึ่งนะครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจตรงไหนชอบใจไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปีกับผมได้เลยครับผมสององค์สองร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยครับผม นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลขหนึ่งนะครับผม นี่ครับ นี่หมายเลขหนึ่งนะครับผมนี่ นี่ครับหมายเลขหนึ่ง ต่อไปเป็นอ่า อะไรนะเขาเรียกจงอางศึกใช่ไหมเนี่ยหมายเลขสองครับผม นี่ นี่ครับ นี่ นี่นะครับ นี่ องค์นี้หมายเลขสองนะครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสาม หมายเลขสามเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดครับผมนี่ หลังพระอาจารย์ทิมนะครับผมองค์นี้หมายเลขสามครับผม นี่นะครับองค์นี้ หมายเลขสามครับผม นี่ครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสี่ หมายเลขสี่เป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อขอมนะครับนี่หลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัว นี่ครับ นี่ นะครับ นี่ครับเหรียญนี้หมายเลขสี่ครับผม นี่ครับนี่หมายเลขสี่ ต่อไปเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลหมายเลขห้า นะครับ เหรียญนี้หมายเลขห้านะครับผมในรุ่นสอง สิทธอสร้างถวาย นี่ครับ นี่ เหรียญนี้หมายเลขห้านะครับผมนี่ นี่ครับหมายเลขห้า ต่อไปเป็นหมายเลขหก หมายเลขหกนี่จะเป็นเหรียญอาหลวงพ่อวันนะครับนี่หลวงพ่อวันวัดคลองคูณ เหรียญนี้หมายเลขหก ครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูณปีหกหนึ่งนะครับ นี่ นี่นะครับ เหรียญนี้หมายเลขหก ต่อไปเป็นชินราชอินโดจีนหมายเลขเจ็ดครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขเจ็ดนะครับผมนี่ นี่ครับ หมายเลขเจ็ด ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลขแปดครับผม นะครับกิ่งชินบัญชรหมายเลขแปดนะครับ นี่ครับ กิ่งชินบัญชร นะครับหมายเลขแปด นี่กิ่งดังนะครับองค์นี้หมายเลขแปด ต่อไปเป็นหมายเลขเก้า หมายเลขเก้าเป็นเหรียญทรงผนวดครับผม นะครับ ทรงผนวดหมายเลขเก้า นะครับเหรียญนี้หมายเลขเก้า ต่อไปเป็นหมายเลขสิบ หมายเลขสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรสองหน้าครับผม นะครับ พ่อโสธรสองหน้าหมายเลขสิบนะครับผม นะครับองค์นี้หมายเลขสิบ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเอ็ดเป็นปิดตาอ่า ปิดตาสามเกลอนะพี่นะเนี่ย นะครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับผม นี่ นะครับ ปิดตาสามเกลอแบบนี้นะครับผมนี่ นี่นะครับหมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปเป็นสิงห์หมายเลขสิบสองครับผมนี่ นะครับ องค์นี้หมายเลขสิบสองนะครับผม นี่ครับนี่ หมายเลขสิบสอง ต่อไปเป็นพระนางพญาหมายเลขสิบสามครับผมนี่นางพญาด้านหลังมันจะเป็นอุนะพี่นะเนี่ยนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับผม นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลขสิบสาม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่เป็นเหรียญอาหลวงพ่อผางครับผม นะครับ เหรียญพ่อผางหมายเลขสิบสี่นะครับผม นี่ครับ องค์นี้หมายเลขสิบสี่นะครับผมนี่เหรียญหลวงพ่อผาง ต่อไปเป็นพระปิดตาหลังแบบหมายเลขสิบห้า นะครับ เป็นปิดตาหลังแบบ นี่นะครับหมายเลขสิบห้า นะครับองค์นี้หมายเลขสิบห้าครับผมนี่ นะครับหมายเลขสิบห้า ต่อไปเป็นอ่า จงอางศึกหมายเลขสิบหกครับผมองค์นี้ นะครับ องค์นี้หมายเลขสิบหกนะครับผม นะครับองค์นี้หมายเลขสิบหก ต่อไปเป็นขุนแผนไข่ผาซีกนะครับนี่หมายเลขสิบเจ็ดนะครับผมด้านหลังอาจจะมีกระเทาะนี้ จะมีกระเทาะอยู่นะองค์นี้หมายเลขสิบเจ็ดนะครับผมเนี่ยขุนแผนนั่งกุมารนะ นะครับ นี่ นี่นะครับนี่ข้างหลังจะมีกระเทาะนะ นี่ครับ องค์นี้หมายเลขสิบเจ็ดนะครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปด สิบแปดเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับผม เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลหมายเลข สิบแปดครับผม ครับองค์นี้หมายเลขสิบแปด ต่อไปเป็นพ่อเงินท่ามาไฟหมายเลขสิบเก้าครับผม นะครับองค์นี้หมายเลขสิบเก้า ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลขที่ยี่สิบครับผม พระกิ่งหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับนี่ กิ่งดังนะครับกิ่งดังอยู่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นหลวงพ่อโตครับผมนี่หลวงพ่อโตนะพี่น้ำวัดพนัญเชิงหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นะครับเป็นหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด นะครับปีสองห้าสามเก้านะครับผมนี่ นะครับเหรียญนี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นสมเด็จอ่าหมายเลขที่ยี่สิบสองแร่เหล็กน้ำพีครับผมนี่ นะครับ สมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับสมเด็จแร่เหล็กน้ำพีครับผมนี่ นี่นะครับ นี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามองค์นี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อเปิ่นครับผมวัดบางพระ นะครับ นี่สมเด็จ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระหมายเลขที่ยี่สิบสาม นะครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเฉลิมครับผม นะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อเฉลิมรุ่นหนึ่งหมายเลขที่ยี่สิบสี่นี่ นี่วัดชากผักกูดนะครับนี่ ระยองนะพี่นะนี่ครับ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระ ของขวัญวัดห้วยมงคลครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้า นะครับ เป็นปู่ทวดพระของขวัญวัดห้วยมงคลครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบห้านะครับผมองค์นี้ นะครับหมายเลขที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นเหรียญหมุนหมายเลขที่ยี่สิบหกครับผม นี่นะครับ เหรียญหลวงปู่หมุน นะครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกบครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นะครับเหรียญนี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด นะครับหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นปลาเหล็กขิกเสือนะพี่นะหมายเลขที่ยี่สิบแปดครับผม นะครับ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบแปด นี่นะครับนี่หมายเลขที่ยี่สิบแปดครับผม ต่อไปเป็นเหรียญยืนหลวงพ่อวันหมายเลขที่ยี่สิบเก้า นะครับเป็นเหรียญยืนหลวงพ่อวันวัดคลองคูณปีหกศูนย์ครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบเก้านะครับผมนี่ นี่ครับ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายเป็นขุนแผนนั่งกุมารนะพี่นะรายการที่สามสิบ นะครับ นะครับ องค์นี้รายการที่สามสิบนะครับผมนี่เป็นขุนแผนนั่งกุมารนะครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ